ギアセカンド。
浅いんだよ。覚えて。
ก็สวัสดีนะ วันนี้ผมก็มารีวิว อะไร ลอกับคิดนะว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมเพราะว่า ปัจจุบันก็คนคนเล่นโคตรน้อยจากที่มีแบบ อาคาเข้ามา ตอนแรกอาคาเข้ามาคิดยังยืนได้ แล้วสักพักหนึ่งไม่นานลอกับคิดยืนไม่ได้ เพราะมีลูฟี่โดฟี่ โดฟี่ดอฟี่ไข่โต มีแค่นี้มันก็ยืนไม่ได้แล้ว นี่ก็เป็น skill ของคิดนะ ก็ดีนะผมว่านะ มานี่ก็ไปดูรอนะ รอก็เวอร์แปดสี่นะ มา นี่ก็เป็น ผมก็เคยรีวิวตัวนี้ทั้งสองตัวไปแล้วก็ใช้เหรียญเดิม อืม ชัดเจน ใช้เหรียญเดิม นี่ก็เป็นเรดิโอไนท์นะ ผมค่อนข้างชอบท่านี้ ถ้าเฉียนก็ดีนะ คือถ้าเราแบบ ฟันแบบ ตัวต่อตัว แล้วเปิดรูมอ่ะ มันจะโดนสองฮิต ในการฟันครั้งเดียว เฮ้ยพูดคุยอะไรนี่ Discord ใคร ไป ก็ไป แต่ผมก็หมื่นแปดมั้งเมื่อกี้นะ ไปจังหวะนี้จะชนะไม่ใช่ชนะตาแรก ตาแรกเหมือนเจอฝั่งนู้นอาคาสองตัว ตัวที่เราควรกลัวคือดูวี่อาคาไม่ต้องกลัวมากก็ได้เพราะว่า เราเล่นสีแดงเหมือนกัน ผมก็ใส่ไอ้นี่เลยนะแกนลายไอ้น่ะซับเนี่ย ก็ ไม่ต้องกลัวมากก็ได้นะซับอาคา แต่ลูฟี่ต้องกลัว ผมไปเรียกอะไรมีคนคอมเมนต์มาในคลิปผมนะคือบอกว่าคลิปผมเจอได้ทุกตัวแล้วไง ผมบอกแต่ไม่ใช่เฉพาะกับลูฟี่ <laughs> ผมบอกโดนคิงคองกลางทีเดียวหาย น่าสงสารจริงๆไปจังหวะนี้ก็ตั้งธงมาก่อนนะว่าเราเป็นสายโลก มันฝั่งเราจะยังไม่ได้ธงกลางนะ ฝั่งนู้นอาคาดึงไปเรียบร้อยเลย ดีจริงๆ อันนี้ผมก็อาจจะ stream บ่อยขึ้นมั้งเพราะว่า ไอแอปออมเน็ตอาร์เคดมันบอกให้ stream ได้แล้วใน YouTube อะ ตอนแรกผมก็งง แล้วก็มา stream ได้แบบงงๆ แล้วคือใน YouTube ปกติมัน stream ไม่ได้อะไรของแม่งก็ไม่รู้ อยู่ดีก็ stream ได้เฉยแต่อ่านหน้าจอไม่ได้ ได้แต่รูปหน้าผมเลย นี่ปะ ยามาซึนะ อยู่บ้านซึนะ ของกาละใช่ โดนวันไม้ เจ็บจัง คิดชมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เหมือนจะโดนแบบไอ้นี่ ถ้าคิดไม่มีธงบวกอาคา นี่นะทำให้ดูคิดไม่มีธงบวกอาคา สภาพเป็นแบบนี้นะเรียบร้อย ฝั่งนู้นเราก็เด้งมาแล้ว โอเด้งมาธงบ้านหรือเปล่านั้นไม่รู้ แต่โอกาสมาค่อนข้างสูง อ่ะมาจริงด้วย เมื่อกี้ผมจะเดินขึ้นเรืออยู่แล้วมีคนมาก็ต้องมากัน นี่คือข้อดีของการดูแบบนะ โอ้ยโอ้ยไม่โดนว่ะแทงไป แทงก็ไม่โดน ลุมก็ไม่โดนและอะไรจะโดนบ้างเนี่ย คิดยังโดนบ้างแต่ล้อนี้ไม่โดนเลย นี่ผมไปเพราะว่ามีคนมาเติมแล้วนะ ใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นโรเจอร์นะ วันนี้หลบไปก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นโดนล้มแบบ มันเป็นแบบ แตกไปดิสองตัว headshot นี่ที่ผมทำเป็นไฮไลท์นะ เล่นแบบคล้ายๆแอดปอเกมของทีมอ่ะ อันนี้ของแอดปอเรียบร้อยของผมก็แปดสี่ครับ แปดสี่นะไม่ใช่แปดสิบ ไปเหมือนฝั่งนู้นมีคนมาธงบ้านนะ ไม่ใช่ธงบ้านธงกลาง เราไปอยู่ธงบ้านบ้างก็ดีนะมันอยู่ในแนว แนวโซนสองนะ เพราะว่ามันแบบจะกันโซนสองกับโซนกลางได้ เรียกธงกลางนะไม่เรียกโซนละ พอ เหมือนฝั่งเราลูฟี่เดสไม่ใช่ลูฟี่นี่โรเจอร์เดสมอลเล่มาเราก็เรียกสมอลเล่เรียบร้อยทั้งตี้ เกมพลิกผันแล้วจังหวะนี้โอกาสแพ้สูงแล้วแพ้แล้ว เริ่มแพ้สูงอะแพ้แล้วสิบวิมันไม่ทันอะ เดินยังเดินกันไปไม่ถึงเลย ผู้ใดกดโกรธ คิดบนไปกดโกรธนะโรเจอร์บอกเฮลพีช่วยด้วย ไข่โตก็ร้องไห้ไปเลย ไปตอนนี้ก็แพ้ไป ไม่ ไม่ผมไม่น่ากดให้กลุ่มราชานะ เพราะเรียกว่าอะไรเขาแบบไอ้นั่นอะ แบบกดกดอะเอาง่ายๆเข้าใจ ไปจังหวะนี้ก็ชนะชนะเราไงเราแพ้ โบนัสความพยายามพยายาม ไปจังหวะนี้ต่อไปตาที่สอง มาตาที่สอง ก็ ผมก็เล่นเวลาแบบน้อยนะว่าอันนี้ผมอ่านมันอยู่ในตอนสอบ แต่อันนี้ผมมาพากในตอนที่มันไม่สอบใช่ปะ ไปจังหวะนี้ก็ฝั่งนู้นมีลูฟี่สองตัวฝั่งผมมีสองตัว ไป ตาที่สองฮองงอง เล่นคิดเหมือนเดิม อังเอิง มาแล้ว มาลูฟี่มาตัวหนึ่งก่อนนะเปิดเกมฝั่งนู้นมี กดยิ้มทำไมนี่ โรเจอร์กดยิ้มมาแล้วไปจังหวะนี้ เหมือนโอเด้งฝั่งเราอาจจะบอท ว่าไอ้สติ๊กเกอร์เมื่อกี้ที่โอเด้งใส่อ่ะไม่ใช่โอเด้งใส่โอเด้งกดอ่ะ คือเวลาอ่า เนี่ยบอกบอกแล้วว่าแม่งเป็นบอทแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะ มันไม่ดอททั้งที่มีดอทเข้าใจปะ แบบ ดอทมั่วซั่ว skill มั่วซั่วอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนคนเล่นนะทุกคนเข้าใจปะ ฝั่งเราโอเด้งคือบอทแล้วตัวหนึ่ง ที่ผมไม่ไปเพราะว่าธงเราหายไปแล้วนะ มาการธงนี้กับลูฟี่ดีกว่าเพราะลูฟี่ก็ตายได้นะ ลูฟี่ก็แพ้โอเด้งอยู่ดีนะ เหรอ จะโดนไอ้นี่แหละห้าศูนย์ โอ้ยโอ้ยตัวแม่งโหดโหดทั้งนั้น ดูดิฝั่งผมอะ มีเยแค่ตัวเดียวคือโรเจอร์อะ แล้วก็มีไอ้นี่ ไอ้นี่อะไรวะอันนั้นอะมีอะไรเด้งมานี่ มีไอ้นี่ ฝั่งนู้นเย็กทั้งตี้อะเมื่อกี้ เฮ้ย เอ้ยไม่โดนครับไม่โดนแต่โดนนี้ก็ไม่ดีนะ ไป ไปไปไปโอ้ยโรเจอร์ปาดไม่เข้าอ่ะ ความคิดของคิด ถ้าคิดไม่เจอลูฟี่โรฟี่ ก็คือ คิดก็ที่หนึ่งแต่นี่คือผมไปตีโรเจอร์มา ถ้าเราโรเจอร์ชาร์จเราแบบเรียกว่าอะไรอันนั้นอ่ะอ่าอะไรนะเปิด skill สองแล้ว ชำแหละมันอ่ะตีมันอ่ะ เราจะโดน damage ถึงกับดีสโมลี่ได้เลย ไปจังหวะนี้ฟัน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 ลูฟี่เก็บไปได้นะก็ค่อนข้างดีอยู่ แทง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 เชียบ โดนไปหมื่นหมื่นแปดวะ โอ้ใครเด้งอะไรมาใจเย็น อันนี้อาจจะไม่ได้เด้งนะคือผมพากแล้วโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันเด้งนะ แต่จริงอันนี้มันก็เด้งแหละที่ผมอัดอยู่แต่ว่าผมไม่ได้พูดว่า ไอ้นี่เข้าใจปะ มันไม่ได้เด้งในที่เล่นแต่ว่ามันเด้งตอนพาก ลูฟี่ลัดอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกว่าเขาก็เคลียร์ stack อ่ะนี่ถ้าเราตายคือตายได้เลย เพราะโรเจอร์มันติดสถานะแล้วนะ ถ้าลูฟี่เจอกับ คนติดสถานะก็คือเดสโมนี่ โรเจอร์นะไม่ใช่ลูฟี่ เดี๋ยวเราไปเก็บลูฟี่กัน เมื่อกี้เก็บไปแล้วตัวหนึ่ง ลัดให้เชอร์เรียบร้อยไม่ต้องเก็บแล้วเพื่อนเก็บให้ แทงไว้ไม่โดนนะ โดนหมัดหมาน่าจะตายนะ ผมคิดว่าที่ผมฟันคือจะเอาให้มันติด ไม่ติดตัดเลือดอะ เออเลือดไม่เด้งอะ อืม แต่เมื่อกี้ก็ไม่มีผลแล้วเพราะลูฟี่มัน ใส่นี่ไปอะ เรียกว่าอะไรอันนั่นอะอ่าทำให้มึนอะ มันในเกมนี้สามารถติดสถานะได้แค่สถานะเดียว เห็นปะเมื่อกี้ผมติดสัตว์จากบอลแมน อยู่ดีก็มาติดอันนี้เลย มึนอ่ะมึน มันเลือกได้แค่อย่างเดียวนะอย่างใดอย่างหนึ่งสมมติสมมติผมตัดเลือดไปปุ๊บ แล้วก็ไปโดนความสามารถลูฟี่มึนเมื่อกี้ก็คือไอ้นั่นอะเรียกว่าอะไรเรียบร้อยนะเพราะว่าสถานะเราจะหายไปเลยเข้าใจป่ะทุกคน ไปจังหวะนี้ก็มาตาที่สามตาสวัสดี ไอ้ไอ มาจังหวะนี้ก็ลูฟี่ชนะห้าครั้งไข่ก็บารู้ ไปจังหวะนี้ก็มาดูนะก็ ก็เอาเรื่องอยู่นะฝั่งนู้นก็มีไข่โดทั้งสองตัวเลยนะ ก็ค่อนข้างโหดอยู่นะฝั่งนู้นมีลูฟี่ด้วยนะ แล้วก็ฝั่งผมก็มีอันนี้ด้วยหนวดดำตัวตกเมตา แต่คนหนวดดำน่าจะเล่น iPhone นะอันจะ iOS เพราะว่าไอสันไอ้นั่น Apple เมื่อกี้คือมันมีเรียกว่าตัวอักษรพิเศษ แอปอะเข้าใจป่ะผมเคยเห็นอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้หรือยังไงได้นะทุกคน เพราะว่าไอ้ที่มันมีคำว่าวงกลมแล้วก็ใส่ตัวอักษรอะ เอ บี ซี อะทุกคนเออนั่นแหละ ผมก็ใช้แอปนะตัวนั้นก็ใช้แอปมันต้องใช้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันไม่สามารถเขียนแบบมีวงกลมได้ ฟัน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  ไปฝั่งนู้นโซเงคิงมา โซคิง เนี่ยติดเรียบร้อย เห็นว่าเมื่อกี้ผมติดแข็งอยู่ดีติดมันแข็งหายเลย ใช่ปะ เนี่ยผมบอกเกมนี้มันติดสถานะแค่ครั้งเดียวนะ ติดอย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคนก็มันก็มีแบบแบบนี้นะ ว่าจังหวะนี้ก็ฟันติดแข็งเรียบร้อย เดี๋ยวต้องไปเก็บเลือดนะขอบคุณหนวดดำที่เอาเลือดไว้ให้นะ ไปเก็บเลือดเรียบร้อยขอใจไป ว่าเดี๋ยวอะไรเขาให้เลือดเราเนาะ ปกติบางคนแม่งก็ไม่ให้นะแบบแกล้งอะไรแบบเนี้ยผมก็เคยเจอมาแล้วแบบคลิปโรเจอร์ผมอะผมแปะลิงก์เป็นอะ ในคลิปอะ ตัวตัวเขาแม่งอะไร นั่นแหละคลิปโรเจอร์คือมันมีแบบคนแย่ง buff นะ เมื่อกี้โดนไข่โตไข่โดนตีไกลมาแทงมา แตกแต่ว่าเราก็เสียเลือดไปเพราะว่าลืม ฟัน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 เนี่ยผมบอกมันจะได้สองฮิตนะ ก็อยู่ในรูม โอ้ยฝั่งนู้น ไม่ใช่ฝั่งนู้นโรเจอร์ปาดแรงจัดจัดสามหมื่น เป็นผมผมปล่อยเลยนะโรเจอร์เพราะว่าเรียกว่าอะไรมัน จะทำ จะทำให้แบบเรียกอะไรมันกระเด็นอะ not bad อะ เพราะว่า skill ไคโด skill สองเป็น not bad นะ skill หนึ่งก็เป็น not bad เหมือนกัน นี่ผมกลับมาเพราะว่าเอาเลือดด้วยแล้วก็จะไปนี่ เก็บลูก บุกเก็บเลือดไปดิ ลืมดอกละหมื่นอะ แล้วก็โดนคิดลาดไปเรียบร้อยดีมาก ดีมากคิดทำดี แต่จะดีกว่านี้ถ้านัดให้เราแค่ พอเราแทงไว้บ้างเราแทงไม่ใช่แทงเราลืมไปเป็นหมื่นเลยนะเฮ้ย ก็นี่นะ ไอ้เหมือนมันโคตรจะค้างอะแต่ก็ไม่ค้างหรอก ไปจังหวะนี้ก็ โดนโอ้โหคิดโคตรถึกอะโดนลูฟี่ร้อยสองร้อยอะ เกินมันก็โดนแล้วก็โดนลูฟี่ลูฟี่รอ คิดมาเติมทันว่ะ ดีอยู่ดีอยู่ เพราะถ้าเมื่อกี้คิดเติมทันแพ้แพ้เรียบร้อยนะ <laughs> ไปจังหวะนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายนะอีกยี่สิบสองวินะ ไปเหมือนมีคนไปหลอยธง โดฟี่อีอีตัวนี้ก็ควรกลัวไว้นะ ปล่อยไปเอาให้โล่มันหาย ดอทเข้าไปใส่ skill สองไป เนี่ยเห็นปะแม่งแรงเออยืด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 ทันปะ เรียบร้อย ไม่ไรไม่อะไรก็ฝากกดตามช่องผมด้วยนะก็เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะที่ผมไม่ลงคลิปก็ sorry บ๊ายบายขอบคุณมากนะที่รับชมคลิปจนจบ ฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย ผมก็ขอเป็นเพื่อนมาก่อนนะเพราะว่า เนี่ยคลิปเขามาแบบทันเข้าใจปะ มาได้เวลาบ๊ายบายกันแบบจริงๆแล้ว เมื่อกี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะก็บ๊ายบาย
ギアセカンド。